ค่ะทุกคนวันนี้มาพบกับกุ๊กกิ๊ก JSPRO แล้วนะคะ วันนี้กิ๊กก็มากับรถคันนี้เลยค่ะ Isuzu MU-X นะคะ รถคันนี้ได้เข้ามาติดตั้งฝาท้ายไฟฟ้า เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่ามีฟังก์ชันอะไรบ้างค่ะ เราสามารถสั่งเปิดปิดฝาท้ายจากสวิตช์หน้าคนขับได้นะคะ สั่งได้ทั้งเปิดและปิดเลยค่ะ และเรายังสามารถสั่งปิดฝาท้ายจากสวิตช์ด้านหลังฝาท้ายนะคะ นี่ค่ะ จะสังเกตได้ว่าฝาท้ายปิดนิ่มและเงียบมากนะคะ เนื่องจากเราใช้ระบบกลอนดูดบนนะคะ และเรายังสามารถสั่งเปิดฝาท้ายจากปุ่มเปิดเดิมของฝาท้ายนะคะ กดลงไปนะคะ โดยที่เราไม่ต้องดึง นี่เลยค่ะ รับประกันงานคุณภาพนะคะ ช่างที่นี่มีประสบการณ์การติดตั้งมามากกว่า 1,000 คันนะคะ และที่สำคัญเรายังสามารถสั่งระบบเซ็นเซอร์เท้าเตะนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเตะให้ดูกัน นี่นะคะ และอีกหนึ่งฟังก์ชันนะคะ คือเราสามารถสั่งเปิดจากปุ่มรีโมทเดิมได้นะคะ กด 3 ครั้ง นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาปิดคลิปด้วยการเทสระบบกันหนีบกันค่ะ ไม่เจ็บเลยค่ะทุกคน หากใครสนใจนะคะ ฝากติดตามทางเพจ JSPRO หรือ P2M Auto Shop นะคะ หรือสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ทาง Line @jspro นะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ